เอาไปทั้งหมดเลยครับผมสายลำโพงสายสัญญาณมีให้ครบครับผมเบสกลางแหลมครบเซตผมอยู่กับชุดมินิคอนเสิร์ตสำหรับเซตนี้นะครับใช้งานได้ยาวๆตลอดคืนตลอดวัน น้องชาย
เขาเปิดเทอมหมดเลย
ใส่ไว้
แต่ว่า
สวัสดีครับ First Amp Pro Audio ครับวันนี้ผมอยู่กับชุดมินิคอนเสิร์ตเป็นชุดตู้4x4 ฝั่งละ 2x2 เป็นเบส2ใบ 18 นิ้ว BV นะครับกลางแหลมอีก 2 ใบ ตัวนี้เป็น FA 112 LS ฝั่งละ 2 ใบ มีตู้มอนิเตอร์ตรงกลางครับ ตัวนี้เหมาะมากเลยกับคอนเสิร์ตนะครับผมงานกินเลี้ยงงานสังสรรค์พื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับผมก็ร้องคาราโอเกะหรือเป็นโต๊ะจีน 30 โต๊ะ 50 โต๊ะอย่างนี้นะครับผมคุมบริเวณได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ 96,360 บาท เอาไปทั้งหมดเลยครับผมสายลำโพงสายสัญญาณมีให้ครบครับผมตู้มอนิเตอร์หน้าเวทีนะครับ2ใบเลย แล้วก็เบสตู้กลางแหลมครบเซต ตู้กลางที่เป็นคนละตัว เครื่องปรุงตัวนี้ก่อนเลยครับผมเป็น mix นะครับผม NTS MX7 ตัวนี้เป็น 7 Channel มีเอฟเฟกในตัวนะครับผม 99 โปรแกรมนะครับพระสวดพระอะไรก็ดูตามที่ต้องการได้เลยนะครับช่องไมค์5ช่องนะครับผมแล้วก็เป็นสัญญาณ input ของ Bluetooth USB นะครับผมเสียบตัวนี้ได้เลย 1 ช่องนะครับผมแล้วก็จะได้ rack ไม้นะครับผมของ FA ของเรา 10U ปลั๊กไฟไมโครโฟนของ Pro Tech ตัวนี้เป็นตัว Pro ตองหนึ่งนะครับผมEQ cross นะครับผมแยกเสียง แล้วก็เป็น power amp ของเรานะครับ FA First Amp Pro DC XT ครับเป็นกลางแหลม แล้วก็เป็นมอนิเตอร์ในตัวเดียวจบเลยครับผมตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับผมขับช่อง 1 เป็นตู้กลางแหลม 2 ใบ ช่อง 4 เป็นกลางแหลมอีก 2 ใบฝั่งทางนี้นะครับ แล้วก็ช่อง 2 กับช่อง 3 นี้เป็นมอนิเตอร์แยกออกได้เลยนะครับขับเบสครับผมเป็น DXB 502 RMS ช่องละ 2 ใบ BB 18 นิ้ว เหลือๆครับตัวนี้เปิดได้ยาวๆ ใช้งานได้ยาวๆ ตลอดคืนตลอดวัน
ใจมันหัก สิหักเฮ็ดจังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดว่าเศร้า
ชื่อเชทดสอบนักร้องสาวตื่นกล้องนิดนึงครับ ขอให้ด้วยนะครับ
ยานเดยานตีว่าเอ้ยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขา ยานเจอเขาเมาเปรียบไป ขึ้นคานนานงมบ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สองเท่า กะใจมันหัก สิกะสร้างอยู่แม่ คันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแม่แม่
โอเค เอาลงสิ เอาลงยูทูบสิ เดี๋ยวบอกเจ๊ บวก 5 แต้มวันนี้ไอกล้องนิดนึงครับผมไอกล้องนิดนึงอ่ะโอเคครับผมสำหรับเซตนี้ครับผมได้ครบทุกอย่าง 96,360 บาท มายกเอาไปได้เลยครับ เซต4คูณ4พร้อมมอนิเตอร์หน้าเวทีครบเซตครับเบสกลางแหลม สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook ของเราได้นะครับ ว่าต้องการชุด4คูณ4 8คูณ8 2คูณ2นะครับผมสอบถามราคาทุกอย่างได้เลยครับผมดูรายละเอียดใน YouTube นี้แล้วก็ลองเช็คดูครับว่าสนใจเป็นตู้เบสแบบไหนกลางแหลมแบบไหนนะครับหรืออยากเป็นตู้แขวนอะไรอย่างนี้ก็มีให้หมดครับสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube First Amp Pro Audio ครับแล้วก็เพจ Facebook ของเรา First Amp Pro Audio โทร 0834959017 ครับพี่เอกนะครับ 0859264235 ครับพี่ต้อมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ